ฟ้อน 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 เฮ้ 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 ฟ้อน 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 ฟ้อนได้ไหมล่ะ ฟ้อนได้ไหมล่ะ เฮ้ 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 เอาฟ้อนครับ ฟ้อน ฟ้อน ย้อน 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 เอาฟ้อน ฟ้อน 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 ย้อนนำ ย้อนนำ เออ นั่นน่ะ ย้อน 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 ย้อน
โอ้ย เพลงมาเป็นตาย้อน
เอาฟ้อนอีกบัดนี้ โชค โชค มันมัน โชค มันมัน อันนี้มือไลฟ์สด เอาฟ้อนไปได้ไหมล่ะ ไปเจียได้ สวัสดีครับ ครับ ทำบุญครับ ทำบุญ เพื่อ เอาได้ไหมล่ะเว้ย ฟ้อนได้ไหมล่ะเว้ย เออ โอ้ย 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 ได้บุญ ได้บุญ ถืกเลข ถืกเบอร์ ถืกรางวัลที่ 1
วันนี้เขาบอกสามตัวเขาล็อกแล้ว เดี๋ยวเบิ่ง ตัวนี้บ่รู้
ฟ้อน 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 เอาฟ้อน ฟ้อน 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 ย้อน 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 ย้อนเนี่ย เอ้ย ต่อไปรางวัลที่ 1 ตกบ้านท่านางเลื่อนเด้อ รางวัลที่ 1 ตกท่านางเลื่อนเด้อ
อันนี้ไปเป็นแล้วเจ้ามาเรียนแบบนี้ ขายของนี่ล่ะเนี่ย ไปว่ากัน
ตลาดท่าบ้าน มา มา คอยมา คอยมา
โอ้ย เอาไปประชาสัมพันธ์ผู้ใด 5,000
ครับ <laughs> เอา เอา เอาซั่นน่ะ
อันนั้น ตานก ตานก เอาของที่บ้านกันมา
ของสตรี ตาชัย ตาชัย
มาทางพี่แม่ลูก พี่แม่
ผู้ใหญ่บ้านเอาเลย ครับ ทายกตัวเนาะ เอา
อิมินา สักกาเรนะ ตัง พุทธัง อภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตัง ธัมมัง อภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ มยังภันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมยังภันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตาติยัมปิมยังภันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
คัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิทิตัง
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
เวรมณีสิกขาปะ
จลา เวรมิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทานิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคติยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะสุคติยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
เอาเตรียมตัวต่อได้ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
Imāni mayaṃ bhante.
Imāni mayaṃ bhante.
Catupaccayathāni.
Catupaccayathāni.
Saparivārāni.
Saparivārāni.
Bhikkhusaṅghassa.
Bhikkhusaṅghassa.
Oṇojayāma.
Oṇojayāma.
Sādhu no bhante.
Sādhu no bhante.
Bhikkhusaṅgho.
Bhikkhusaṅgho.
Imāni.
Imāni.
Catupaccayathāni.
Catupaccayathāni.
Saparivārāni.
Saparivārāni.
Paṭiggaṇhātu.
Paṭiggaṇhātu.
Amhākañceva.
Amhākañceva.
Mātāpitu.
Mātāpitu.
Dānañca.
Dānañca.
Ñātakānaṃ.
Ñātakānaṃ. Dīgharattaṃ. Hitāya. Sukhāya. ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายจตุปัจจัย
พร้อมกับเครื่องบริวารทั้งหลาย
ทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ เมื่อจตุปัจจัย กับเครื่องท่านทั้งหลายเหล่านี้ เพื่อประโยชน์ และความสุข
แก่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติข้าพเจ้าทั้งหลาย
ซึ่งมีบิดามารดา
ซึ่งมีบิดามารดา
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
บุตรภรรยาสามี
บุตรภรรยาสามี
ญาติสนิทมิตรสหาย
ญาติสนิทมิตรสหาย
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
ที่ตกทุกข์
ที่ตกทุกข์
ขอให้พ้นจากทุกข์
ขอให้พ้นจากทุกข์
ถ้ามีความสุข
ถ้ามีความสุข ความสุขยิ่งๆ ขึ้นไป ตลอดกาลและนานเทอญ สาธุ
ครับ สายคนแรกนะครับ ก็เป็นของต้นทางก่อนนะเนี่ย ร่วมกับคุณแม่วาสนา พุ่มพวงนะครับ ได้จำนวนเงิน 15,220 บาทนะครับ
สาธุ
ต้นที่สองนะครับ จะเป็นต้นของคุณแม่อภร สุทธิรักษ์นะครับ ให้ความแบ่งไปครับ ทีมงาน ได้จำนวนเงิน 2,000 บาทนะครับ
สาธุ
ต้นที่สามนะครับ เป็นต้นครับ คุณตะวันออกนะครับ ขอบคุณคุณพ่อคุณหลายครับ คุณตะวันออกนะครับ ได้มาทุน 4,350 บาทนะครับ
สาธุ
ครับ ต้นครับคุณบุญให้นะครับ ครับคุณพ่อวิเชียร คุณแม่น้อย และคุณบุญมา คุณบุญให้เฮาก็ได้ 1,400 บาทนะครับ
สาธุ
สำหรับต้นที่ห้านะครับ เป็นทางวัดบ้านม่วงนะครับ ได้จำนวนเงิน 3,370 บาท
สาธุ
ต้นที่หกนะครับ เป็นต้นของคุณพ่อสุมิตร ประชามานะครับ ได้จำนวนเงิน 8,000 บาทนะครับ
สาธุ
ต้นที่เจ็ดนะครับ เป็นต้นของคุณแม่ลี สุขสุขนะครับ ได้จำนวนเงิน 4,000 บาทนะครับ
สาธุ
รวมแล้วทั้งหมดนะครับ ได้จำนวนเงิน 38,340 บาท
สาธุ
2,000 เท่าใดนี่ล่ะ
ครับผม
2,000 2,000 เท่าใด พยาบาลนะครับ ครับ ก็ยอดเงิน 2,000 ครับ ทองหน่วยหนึ่ง ทองไม้หน่วยหนึ่ง
สาธุ
พ่อตา ถือไปเป็นของผู้ใดที่ต่อยอดตีของไม้นี่ล่ะ
<laughs>
ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง อายุวัฑฒะโก ธะนะวัฑฒะโก สิริวัฑฒ
โก ยสวัฑฒโก พลวัฑฒโก วัณณวัฑฒโก สุขวัฑฒโก โหตุ สัพพทา ทุกขโรคภยา เวรา โสกา สันตุ จุปัททวา อเนกา อันตรายาปิ วินัสสันตุ จะ เตชะสา ชยสิทธิ ธะนัง ลาภัง โสตถิ ภาคยัง
เอามา ไป ไป ไป
สักยานัง นันทิวัฑฒโน เอวัง ตวัง วิชโย โหหิ ชยสสุ ชยมังคะเล อะปะราชิตะปัลลังเก สีเส ปะฐะวิโปกขะเร อะภิเสเก สัพพะพุทธานัง อัคคัปปัตโต ปะโมทะติ สุนักขัตตัง สุมังคะลัง สุปะภาตัง สุหุฏฐิตัง สุขะโณ สุมุหุตโต จะ สุยิฏฐัง
สาธุ
จาริสุ ปะทักขิณัง กายะ